เราไม่จำเป็นต้องคบคนเยอะๆนะคบคนดีๆก็พอแล้วมีกัญญาณมิตรสักคนสองคนอะไรนี้ก็ดีถ่งไปละคบคนเยอะๆวุ่นวายเดี๋ยวคนนั้นก็ชวน,นงน,นั้นคนนี้ชวนอย่างนี้ยุ่งเลือกคบคนคนะคน,คนที่ชวนเรา ภาวนาชวนเราหาความสุขความสงบในจิตใจอะไรอย่าไปหลงเพลินในรูปในเสียงในกลิน่นในรสในสัมผัสเลยมันไม่ยั่งยืนหรอกเที่ยวดูรูปนะรูปก็ของไม่ยั่งยืนเสียงมันก็ของไม่ยั่งยืนกลิ่นรสสัมผัสอะไรก็เป็นของไม่ยั่งยืนทั้งหมดไปหลงกับมันนะ มันไม่มีที่สิ้นสุดเลย